โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าช่อง Minecraft นะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ EP เมื่อกี้นี้ผมจำผิดไปนะครับ เป็น EP ที่ 2 นะครับทุกคน โอเค เราจะไปผจญภัยต่อนะครับ ในการตามหาไฟนะครับ เพื่อที่จะมาทำเป็นประตูไปสู่นรกนะครับคุณผู้ชม เจ้าหมูอ้วน EP เมื่อกี้เนี่ยผมวิ่งหนีพวกวิเลจพวกผีกระดูกธนูนะครับกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน โอเค เรามาขุดแร่กันทุกคน Stone pickaxe ขอนอนก่อนละกันโอ้เราจะครับ pickaxe ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ขาดไม้ ขาดไม้ ขาดไม้ ไม้ไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้ โอ้ no ไม่นะ ไม่นะ ผมจะไม่สู้กับคุณแล้ว คุณแรงเกินไป ตัดไม้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น ครับ ยากจังเลยเนี่ย New Repair Block เมื่อกี้นี่ใครยิงเราวะ นี่ไงแพะ อะไรเนี่ยเหมืองอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรนี่นะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนไอ้ผีกระดูกนะ มันอยู่ไหน ไอ้ผีกระดูกเมื่อกี้เนี่ย ขอชำระแค้นก่อนแล้วกัน ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล ไอ้ผีกระดูกไปไหนแล้ว รีบไปนะแก ไม่มี ไม่มี นี่จะเป็น ที่ฟาร์มสำหรับเรานะครับ อันนี้ต้องใช้ 2 โอเค เฮ้ย ทุกคนนี่ไง เรามาเจอเหล็กแล้ว จะไปยังไงก่อนดีนะเนี่ย ต่อตรงนี้มา ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ไปอย่างนี้ เหล็กไปไหนแล้ว โอเค ต่อมาอย่างนี้ แล้วก็ ลงมาอย่างนี้ ปั๊บ ปั๊บ เหล็ก เหล็ก นี่ไปก่อนครับ เอาไฟช็อตก่อนแล้วกัน แร่ไอรอนใช่ไหม เช็คดูก่อนแล้วกัน โรไอรอน โอเค ทีนี้เราก็ สามารถที่จะไป ประตู นรกได้แล้วทุกคน นี่ก็เหล็กนะเนี่ย โอ้ มาทั้งทีต้องเอาให้เกลี้ยง มาทั้งทีต้องเอาให้คุ้มค่า หมดแล้วหรือยัง หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วก็กลับกันทุกคนกลับกัน ขอนอนก่อนแล้วกัน เรามาสร้างนี่กันทุกคน สร้างเตากันเตา ต้องไปคราฟข้างใต้ก่อนแล้วกัน ข้างใต้มี อะไรวะ ข้างใต้มีกล่องคราฟนะครับ มีกล่องคราฟมันสบายอย่างนี้นี่ สามารถทำอะไรได้ สร้างเตา เตา เตา เตาเนี่ย furnace furnace ไอรอน ไม้ โอเค รอกัน รอ เราจะได้ไปนรกแล้วทุกคน ระหว่างนี้ก็เตรียม สัมภาระให้เรียบร้อย มันอาจจะมีอะไรบางอย่าง ที่เราต้องไป พิชิตที่นรก โอเค ได้เหล็กมาแล้ว 2 ก้อน รีเพย์ รีเพย์ ไฟ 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 ไหนว่าไฟอยู่ไหนวะเนี่ย ได้มาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นดาบเหล็ก ดาบเหล็ก pickaxe เหล็ก ได้มา4ก้อน โอเค โอเค เฮ้ย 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 จุดผิดชีวิตเปลี่ยน ไม่นะ ไม่นะ โอเค ทุกคน ดาบ Pickaxe ต้องเยอะๆหน่อย ไม้พอ pickaxe ต้องเยอะๆหน่อย หมดแล้วใส่ ตามจริงใส่ถ่านก็ได้นะ โอเคทุกคน เตรียมตัว เราจะไปนรกกันนะครับ ชุดเกราะตอนนี้ โอเค เป็นหนัง ยังเป็นหนังวัวอยู่เลย โอ้ อะไรวะนี่ อีก3ก้อนสุดท้าย สำคัญคือ pickaxe นะครับทุกคน เราจะ craft pickaxe โอเค พร้อมลุยแล้ว ขอจัดของก่อน ตามด้วยดาบ โอเค แค่นี้ก็เพียงพอละ ไปนรกกัน ไปนรกกันทุกคน กลับสู่ความเจริญของหมู่บ้าน ชั่ว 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 ขอสักตัว ก่อนออกเดินทาง ทำไมถึงยากเย็นขนาดนี้ เฮ้ย อั้ง โอ้ อะไรวะเนี่ย ยากเย็นจริงเลย กลับไปสู่ประตูนรก เฮ้ย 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 โอ้ อะไรวะ เกือบตายแล้ว กินนี่ก่อน ขอกินอาหารก่อนแล้วกัน โอเค กินแล้วก็ไปต่อนะครับท่านผู้ชม โอ้ ขึ้นยากเย็นอะไรขนาดนี้วะ กว่าจะขึ้นมาแต่ละขั้นได้เนี่ยมันยาก เสียเหลือเกิน อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีอะไรเทรดบ้าง เอาหนังซอมบี้มาแลกกับ อันนี้ เรียกว่าอะไรวะ เอาหนังซอมบี้มาแลกกับ emerald นั่นเหรอ โอ้ ไม่ก่อน ไม่ก่อน สิ่งสำคัญเราจะไปนรกกันนะทุกคน เตรียมตัวกันหรือยัง ในเมื่อพร้อมกันแล้ว ไปกันทุกคน พร้อมหรือยัง ขอเก็บไว้ อันไหนที่ไม่จำเป็นเก็บไว้นี่ก่อน พวกเนื้อซอมบี้ อันนี้เอาไป เอาไป เอาไป ไฟช็อต ไม่เอา ไม่เอา อันนี้ อันนี้ สำคัญ โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปกัน อ้าว ไปกัน โอ้ โอเคทุกคน เราก็มาถึงนรกเรียบร้อย อุ้ย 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 มาดิ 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 จัดไปเกือบครึ่งดอก โอเคครับ สำหรับเกมนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้มาต่อกัน EP หน้านะครับ เป็น EP ที่ 4 เราจะไปบุก เขาเรียกว่าบุกนรกกันนะครับ นี่ไงเป้าหมายของเรา อุ้ย เยอะเลย ไม่โดน ขอสักหน่อย ไม่โดน ไป เฮ้ย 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 ไม่ทำอะไรนะเว้ย ไม่ทำอะไรนะเว้ย ไม่ ไม่ ไม่ทำ โอเค ไว้ต่อ EP หน้านะครับ สวัสดีนะครับทุกคน โอเค บ๊ายบาย